สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวันเสาร์นะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 23 เดือนธันวาครับ สวัสดีในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ สวัสดีผู้เข้ามาใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับแอดมินนะครับอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้จะให้ดูบรรยากาศนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเช้าๆครับ อีกวัน 2 วันนะครับก็จะถึงช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วครับท่านผู้ชม จะให้ดูบรรยากาศของในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ ระหว่างประเทศครับท่านผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้า FC คนไหนครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ว่า ตอนนี้สภาพ อากาศอุณหภูมิเป็นไงบ้างครับ กรุงเทพมหานครเช้าวันนี้อุณหภูมิประมาณ 18 องศาครับท่านผู้ชม ถือว่าหนาวครับหนาวมากหนาวกว่าทุกวันที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับการกดไลค์นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนวันนี้แอดมินมีโอกาสมาไลฟ์นะครับ ก็จะถือโอกาสมาให้ดูบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิครับในวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 23 ครับ จะให้ดูช่วงเช้าวันนี้นะท่านผู้ชมคึกคักมากครับสุวรรณภูมิวันนี้คึกคักมากเลย สวัสดีทั้งหมด 6 ท่านนะครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้จะมาไลฟ์ให้ดูไฮไลท์สดนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะเป็น flight ที่เดินทางมายังนะครับ เป็นเอเชียครับมีทั้งมาเก๊ามีทั้ง แถวแถวย่างกุ้งอัมสเตอร์ดัมมะนิลาเชียงราย สีแดงๆนี่คือ flight ที่ลงมาแล้วนะครับนี่ฮะ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้จะให้ดูบรรยากาศวันนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ อันนี้คือในส่วนของห้องโถงที่มารอรับ ผู้โดยสารหรือว่าญาติพี่น้องที่จะมารับลูกค้าครับนี่ฮะประตู 3 ครับ อากาศเป็นไงบ้างครับผู้ชม อากาศที่แต่ละภาคแต่ละโซนครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ กรุงเทพมหานครวันนี้อากาศเย็นครับ เย็นลงเยอะเลยครับ ช่วงกลางคืนนี้หนาวมากครับทุกคนแล้วก็ตอนเช้าๆประมาณ7โมงนะครับ ประมาณ 17 องศา 18 องศาครับ หนาวแล้วครับ หนาวเลย อันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิแล้วครับ ให้ดูคึกคักมากนี่ฮะ มี FC บางท่านถามแอดมินว่าตอนนี้คือจำนวนของนักท่องเที่ยวที่มาถึงมายังบ้านเราเนี่ยครับ ถึง 30 ล้านหรือยังครับ คือผมคิดว่าโดยภาพรวมนะครับ ไม่ใกล้เคียงก็เกือบๆแล้วทุกคนนะครับ น่าจะ28 29 ล้านแล้วนะ ให้ดูครับนี่ฮะเยอะมากจริงๆเลย Hi hello Namaste เดี๋ยวถามก่อนอ๋อ Where you come from? Where you come from?
Hindu, India.
India. Okay, very good. After this you go to Bangkok or Pattaya?
Pattaya.
Pattaya. Oh. What about Thailand? You like Thailand?
What about Thailand?
Good country.
Good country. <laughs> What do you like?
Weather.
Weather. <laughs> Hot. <laughs>
No, it's good weather.
Good weather, yeah, and good to shopping too.
Yeah.
Because now India is a free visa, right? This visa is free. Yeah.
This is my 18th time.
Oh.
So no worry about visa.
Yeah, it's new policy. ตอนนี้ผมจะถามชาวอินเดียครับ It's good for you. Welcome to Thailand. ก็อินเดียนะครับเขาก็มาเที่ยวก็ถามเขาว่าเป็นไงบ้างเขาชอบอะไรเขาบอกเขาชอบอากาศครับ คืออากาศตอนนี้ก็คือกำลังดีครับ 17-18 องศานะครับ แล้วก็เขาก็จะไปเที่ยวพัทยากันครับ จะให้ดูนี่ครับบรรยากาศของนี่ครับอันนี้คือเป็นตัวแทนเอเย่นต์นะฮะทุกคนให้ดู ถ้าเป็นท่านผู้ชมครับเข้ามาท่านผู้ชมจะเจอไหมครับเนี่ยเพราะป้ายมันเยอะมากนะครับคือต้องมีเบอร์ติดต่อนะฮะถึงจะเจอกันได้เห็นนะ ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายของพวกเอเย่นต์ต่างๆนะครับเนี่ย เยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้แอดมินจะไปดูข้างในนะครับ วันนี้แอดมินมีบัตร สามารถที่จะเข้าไปดูข้างในได้จะพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ที่ออกมายังประตู B แล้วก็ประตู C ครับท่านผู้ชม สวัสดีทั้งหมด 19 ท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีกันไหมครับ วันนี้วันเสาร์ครับ อากาศเย็นสบายมาก จะให้ดูข้างในนะทุกคนนะครับ จะให้ดูข้างใน นี่ครับเข้ามาแล้ว ว้าวท่านผู้ชมวันนี้ก็เยอะครับ เยอะเยอะเช่นกันเช่นเดิม เห็นไหมฮะนี่ฮะ ท่านผู้ชมอยากดูส่วนไหนของสนามบินนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับแอดมินมีเวลาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับ เมื่อวานแอดมินไปที่สนามบินดอนเมืองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับ ที่สนามบินดอนเมืองสำหรับใครที่จะเดินทางโดยบางกอกแอร์เวย์นะครับ มันจะมี flight ที่ไปเกาะสมุยครับมี flight เดียวนะครับ เป็นสายบินที่ บินไปยังเกาะสมุยโดยบางกอกแอร์เวย์ตอนนี้เขาย้ายนะครับเขาเปิดให้บริการเพิ่มไม่ใช่ย้ายหรอกครับ ก็ที่สุวรรณภูมิก็ยังมีให้บริการนะครับ กรุงเทพไปเกาะสมุยครับ แต่ว่าพิเศษก็คือเขาเพิ่ม flight บินนะครับที่ดอนเมืองด้วยครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือใครที่จะเดินทางโดยบางกอกแอร์เวย์ก็สามารถซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นเครื่องได้ที่ดอนเมืองแล้วครับ เป็นการให้บริการเพิ่มนะครับของบางกอกแอร์เวย์ครับ สำหรับข้อมูลล่าสุดนะครับ นี่ครับอันนี้คือประตู B นะท่านผู้ชมนี่ครับ ประตู B ก็นี่ครับผู้โดยสารก็ทยอยออกมาแล้วนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ จุดนัดพบถ้าเกิดไปทางซ้ายมือก็จะไปยัง ขนส่งสาธารณะแล้วก็ผู้โดยสารขาออกแล้วก็ถ้าไปขวามือก็จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ของคณะนักท่องเที่ยวครับตัวนัดจุดนัดพบตัวแทนโรงแรมนะครับเห็นไหมครับก็จะบอกป้ายชัดเจนเลยครับ นี่ดูบรรยากาศวันนี้นะฮะ โอ้แอดมินหานี่ไม่เจอครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ แชทนะครับ สวัสดีทั้งหมด 25 ท่านนะท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ แอดมินอ่านแชทไม่เจอนะทุกคนขออภัยด้วยครับ แต่จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้ประตู B ครับนี่ครับประตู B เยอะครับเยอะมากเช่นกันเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับว่าจะเยอะไหม นี่คือออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ออกมาแล้ว อินเดียเยอะครับช่วงนี้ที่สนามบินดอนเมืองอินเดียเยอะมาก ก็นโยบายฟรีวีซ่านะครับทำให้อินเดียนะครับเข้ามาบ้านเราเยอะพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่เราหา สายตาไปถึงว่าปริมาณน้อยลงก็คือนักเที่ยวชาวกรุ๊ปจีนครับดูลดลงเยอะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับแทบจะไม่มีไฟของชาวจีนเลยครับช่วงเช้าวันนี้ที่เห็นก็จะเป็นยุโรปแล้วก็เป็นชาวอินเดียครับ เดี๋ยวจะพาไปดูประตู C นะท่านผู้ชมประตู C ก็อยู่ประตู 8 ประตู 9 ครับนี่ฮะ เคาน์เตอร์ที่เห็นในตัวสนามบินตรงนี้ก็จะเป็นบูธนะครับ เป็นบูธของ บริษัทโทรศัพท์มือถือต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นของ AIS ของ DTAC นะฮะ หนาวไหมครับกรุงเทพคุณ อ๋อหนาวครับหนาวอากาศเย็นเลยครับอากาศเย็นเลย ประมาณ 18 องศาตอนนี้ก็อุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วครับ มันก็หนาวได้แค่ช่วง 2-3 วันนี้เองครับยังไม่ถือว่าเยอะมาก สวัสดีครับคุณ จินตนาครับสุวรรณวงศ์ครับหนาวครับหนาวอากาศเย็นเลย อันนี้คือช่วงเช้านะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เยอะมากส่วนมากไฟที่จะลงมาช่วงแน่นๆก็จะเป็นช่วง ประมาณเกือบเที่ยงครับ 11 โมงเนี่ยฮะ ยุโรปส่วนหนึ่งนะครับก็ยังเดินทางอยู่ แต่ว่า บางส่วนก็ยังเลือกที่จะเดินทางมาครับนะฮะ จะให้ดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้คือประตู C นะครับนี่ออกมาแล้วนี่ครับ คุณโอโหจัมโบ้สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีฮะ ขอบคุณที่ถ่ายบรรยากาศให้รับทราบครับพี่คุณบอสคุงยินดีครับ ยินดี วันนี้ก็คือแอดมินมาสนามบินสุวรรณภูมิครับมาทำงานแล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 20 นาทีครับ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมของสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราครับนี่ครับหลายท่านนะครับก็อาจจะสงสัยอยากจะดูว่าบรรยากาศที่บ้านเราช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างบนนะครับในชั้น 4 ครับของในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ระหว่างประเทศครับผู้ชมว่าจะคึกคักไหม ภาพรวมนะครับของวันเสาร์วันนี้ก็ถือว่าเยอะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรใช้ได้เลยฮะนี่ครับ เรือนะครับเรือสำราญก็ยังเข้าครับทุกคนยิ่งวันที่ 30 31 สิ้นปีนี้ครับเรือสำราญนะครับที่จะมาเทียบท่าที่แหลมฉบังนี้ประมาณ3ลำ4ลำแล้วนะครับ เยอะมากจริงเลยเยอะเลย ธัญญาธัญบุรีคลอง6ชัดเจนดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็ สวัสดีครับคุณวิภาแทนคำครับ FC ขาประจำจำได้ครับพี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับพี่ <laughs> อากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โอ้ยสมพรปากครับพี่สมพรปากครับ แต่ช่วงนี้งานเยอะครับงานเยอะก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาไป อัปเดตคลิปอะไรมากมายครับเพราะว่างานที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ แน่นครับแน่นรัดตัวมากเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารขาออกท่านผู้ชมว่าเยอะแค่ไหนครับ ก็รายงานสภาพอากาศได้นะท่านผู้ชมว่าแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเป็นไงบ้างครับอย่างวันนี้ผมโทรหาที่บ้านนะครับครอบครัวนะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับ อุณหภูมิตอนเช้าประมาณ11องศาครับโอ้โหถือว่าหนาวมากครับ กรุงเทพแค่18องศาครับแต่ว่าทางภาคเหนือหรือว่าอีสานนี่ครับช่วงนี้หนาวมาก11องศานี้ก็ถือว่าหนาวพอสมควรครับหนาวมากเลยครับ ส่วนมากคนสูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวครับค่อนข้างจะเป็นปัญหาครับ ก็คือต้องระวังแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินมาอยู่ที่ชั้น 4 แล้วครับในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ของผู้โดยสารขาออกคือคึกคักมากไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยต่างชาติครับที่เดินทางโอ้โหให้ดู ทุกคนให้ดูบรรยากาศของในส่วนของขาออกนะครับ นี่ครับเยอะจริงๆเลย โอ้ที่นี่นะสุวรรณภูมิก็มีต้นคริสต์มาสครับที่สวยงามมากครับประดับประดา ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ที่ถือธงเนี่ยฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวเอเชียชาติอะไรครับน่าจะเป็นชาวไต้หวันนะเนี่ย เป็นกรุ๊ปขนาดใหญ่ครับนี่ครับ เดินทางกลับประเทศแล้วครับนี่ฮะ เป็นของ Air Asia นะครับท่านผู้ชมครับ Air Asia X ที่สุวรรณภูมิส่วนมากก็จะเป็น flight บินไปไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นครับนี่ฮะ นี่ครับเยอะมากเลยบรรยากาศ ค่อนข้างจะแตกต่างจากในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะทุกคนขาออกวันนี้เยอะมากวันเสาร์นี้ครับเดินทางเยอะ อันนี้คือสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับนี่ครับไปสิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปกรุงเทพสิงคโปร์ก็ใช้เวลาบินแค่2 ชั่วโมงครับ คุณฟ้านะคุณฟ้านะครับรังสิตตอนนี้24องศาอ๋อครับกำลังดีนะครับไม่ต้องเปิดแอร์ แต่เห็นก็บอกว่าปีนี้น่าจะแล้งนะครับทุกคนหลังจากที่หมดฤดูหนาวก็คือปีนี้ก็คือบ้านเราน่าจะ ประสบกับภาวะของ โลกร้อนครับเป็น global warming ครับก็คือ ความแล้งนะครับมันจะ ทวีคูณขึ้นครับปีที่แล้วยังมีฝนนะครับการเกษตรก็ยังได้ผลแต่ว่าเขาบอกว่าปีนี้ครับ ก็ชาวเกษตรกรก็ต้อง เตรียมตัวนะครับในการที่จะบริหารจัดการน้ำครับเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้ครับปริมาณฝนน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วครับ โอ้ทุกคนให้ดูไฟนี้ครับให้ดูเห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้เป็นของ CZ นะครับจะไปที่ให้ดูนะครับ หนานหนิงครับหนานหนิง เป็นของ China Southern Airlines นะครับโอ้ให้ดูบรรยากาศครับทุกคนเยอะไหมครับเยอะมากเลย นี่ฮะ โอ้โห โอเคท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นชาวกรุ๊ปจีนนะครับเดินทางเข้ามาแต่ว่าให้ดูปริมาณของกรุ๊ปจีนที่เดินทางกลับประเทศไปแล้วครับหลังจากที่เข้ามาเที่ยวมาช้อปปิ้งเสร็จแล้วนี่ฮะ โอ้ทุกคนเยอะเลย คิวยาวมากครับทุกคนนี่ฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ ให้ดูอีกฝั่งนี้นะครับคนฝั่งตรงข้ามโลนี้ก็เช่นกันนี่ฮะ ว้าวจะให้ดูอันนี้เป็นของ เซบูแปซิฟิกนะครับเซบูแปซิฟิกก็น่าจะเป็น flight ของทางฟิลิปปินส์ครับนี่ครับเซบู คึกคักมากทุกคนคึกคักมากบรรยากาศวันนี้สวัสดีทั้งหมด36ท่านนะครับ สวัสดีครับก็รายงานสภาพอากาศได้นะครับว่าเป็นไงบ้างครับทั่วทุกภาคของประเทศไทย ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าเดินทางก็ ระมัดระวังในการขับรถนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนกรุงเทพก็เริ่มจะออกต่างจังหวัดกันแล้วครับเพราะว่าหยุดยาวครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ถ้าในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ จุดที่ น่าไปเขาน์ดาวน์น่าเที่ยวก็จะมีหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มีที่ แถวแถวเอเชียทีคไอคอนสยามนะครับก็จะเป็นจุดหลักนะครับในการที่จะ จัดงานเขาน์ดาวน์ครับเนี่ย ให้ดูบรรยากาศนะครับในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ชั้น 4 นะครับผู้โดยสารขาออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูในจุดของโถงผู้โดยสารที่พักคอยนะครับ ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่รอขึ้นรถบัสรถตู้ครับว่าเยอะไหมแต่วันนี้ให้ดูในส่วนข้างบนก่อน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีพนักงานนะครับ คอยนะครับ เอารถนี่ครับเข็นกระเป๋านะครับมาผ่านไปนี่ครับโอ้ เดี๋ยวนะครับ จะให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับนี่ครับ อีกโซนหนึ่งแถว row S นะครับ S T U ตรงนี้ก็หนาแน่นครับ แน่นทุก row เลยฮะ เรามาลุ้นกันนะทุกคนว่าถึงสิ้นปีครับ ประเทศไทยเราจะแซงหน้ามาเลเซียไหมครับ ในจำนวนของนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับท่านผู้ชมแถวนี้ก็แน่นมากเช่นกันนี่ครับ แถว T row T row U นี่ฮะ ให้ดูครับนี่ฮะเยอะมากเลย สวัสดีทั้งหมด 44 ท่านนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของ Sky Angkor Airlines ครับ Sky Angkor Airlines น่าจะเป็น flight ที่บินไปยังพนมเปญนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ฮะ ก็เยอะครับ เยอะเลยเยอะเช่นกันเลยครับ อันนี้เป็นของ flight เดี๋ยวนะครับ เพราะว่า row เขาจะแถวนี้เขาจะไม่ค่อย fix นะครับ บางทีสายการบินก็ต้องแบบสลับกันมาเช็คอินครับ เพราะว่า flight สายการบินใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะมาก อันนี้เป็นของ China Eastern นะครับ แถวๆตัว T row T นี่ครับ แล้วก็ row ถัดไปก็จะเป็นของ Emirates นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ จุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็นี่ครับ ต้องรอคิวกันยาวก็ตรงจุดที่ต้องสแกนบัตรโดยสารนะครับ เพื่อจะไปข้างบนในด่านตม.ถัดไปนะครับ ในด่านที่จะต้องเช็ค บัตรพาสปอร์ตวีซ่าแล้วก็เอ็กซเรย์ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับสแกนตรงนี้ครับเยอะมากเช่นกันนี่ครับ เพราะว่าประตูทางเข้ามันจะมีแค่ประมาณ 2-3 ประตูครับ แต่ปริมาณของผู้โดยสารที่นี่เยอะมากเลยครับทำให้คิวค่อนข้างจะยาวเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวมาก แต่พอผ่านไปข้างบนแล้วนะครับ น่าจะไม่แน่นนะครับ จะติดแค่ตรงนี้ครับ ตรงสแกนนะครับ ตรงสแกนบัตรโดยสารนะขึ้นข้างบนนี้ครับ สวัสดีครับคุณธนวันครับใช่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ครับที่สนามบินครับโดยเฉพาะในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับเดินทางกลับนะครับแล้วก็ มาเลมันโกหก <laughs> มันนับคน รอต่อเครื่องไปที่อื่นจริงๆเห็นคอมเมนต์หลายท่านบอกว่าบางที คนที่เข้ามาเติมน้ำมันใน มาเลครับในด่านช่วงชายแดนระหว่างสิงคโปร์มาเลเขาก็นับเป็นผู้โดยสารนะครับจริงๆก็คือ มันก็ไม่แฟร์ครับถ้าจะนับอย่างนั้นครับถ้าอย่างนั้นก็คือบ้านเราครับมีด่านชายแดนที่เป็น ติดต่อกันโดยรถยนต์นะครับรถโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านทางพม่าทางด่านลาวนี้ถ้าเกิดเรานับเราก็คงจะได้มากกว่า28ล้านแน่นอนครับ ไม่เป็นไรครับเราอย่าจะไปซีเรียสเรื่องจำนวนตัวเลขเลยครับเราซีเรียสเรื่องรายได้ดีกว่าว่าเราสามารถที่จะดึงดูดนะครับเม็ดเงินนะครับจากนักท่องเที่ยวได้มากไหมครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงไปข้างล่างนะครับไปดูบรรยากาศ นี่ครับถ้าใครเดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงนี้นะครับต้องเผื่อเวลานะครับเผื่อเวลาสัก 3-4 ชั่วโมงเลยครับนี่ฮะเพราะว่านักโดยสารผู้โดยสารแน่นมากแล้วก็บางสายการบินก็ต้องไป ขึ้นเครื่องนะครับไปเช็คอินอีกทีที่อาคาร Z1 ครับซึ่งก็ต้องนั่งรถไฟ จากตัวอาคารหลักไปที่อาคาร Z1 อีกทีนึงครับทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควรครับก็ ต้องเผื่อเวลานะครับในการเดินทางมาที่นี่ <laughs> เดี๋ยวไม่แน่ครับทุกคนปีหน้านะครับประเทศกัมพูชาอาจจะแซงหน้าเราก็ได้ครับ <laughs> ในเรื่องของปริมาณนักท่องเที่ยวครับ <laughs> ขนาดมาเลเซียก็ยังแซงได้แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าไปซีเรียสเลยครับถ้าเป็นซีเรียสเรื่องตัวเลขเราก็ปวดหัวเปล่าๆครับเรามาดูดีกว่าว่าในจุดท่องเที่ยวสำคัญเช่นกรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่พัทยานะครับเชียงรายเชียงใหม่นะครับเรามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมครับแต่โดยทั่วรวมโดยรวมนะครับโดยทั่วไปก็คือตามที่แอดมินแจ้งมารายงานมาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนครับของบ้านเราเมืองใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวครับก็หนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ ก็แสดงให้เห็นว่าปริมาณนักท่องเที่ยวครับตัวเลขจริงกับตัวเลขที่เขา สร้างขึ้นมาครับมันค่อนข้างที่จะสวนทางกันครับ สวัสดีทั้งหมด65ท่านนะครับโอ้ยวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่มี ท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชม ไลฟ์สดนะครับเยอะขนาดนี้ครับปกติแอดมินไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์มากครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาไลฟ์เดี๋ยว เราไปดูข้างล่างกันนะครับท่านผู้ชมในส่วนของ ที่นักท่องเที่ยวออกมาแล้วแล้วก็จะไปรอขึ้นรถบัสนะครับว่าจะเยอะมากน้อยแค่ไหน I'm sorry sorry แล้วก็เห็นตอนนี้ก็คือเทศกาลสงกรานต์แล้วครับ เราได้เป็นมรดกทางยูเนสโกแล้วนะครับ ทุกคนเราจะมาดูว่าปีนี้ครับทางรัฐบาลบ้านเราครับเขาจะมีแผนหรือนโยบายโปรโมทการท่องเที่ยวโดยงานสงกรานต์ยังไงครับ เราก็มารอลุ้นกันครับ แต่คิดว่าปีนี้งานสงกรานต์น่าจะเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็จัดพิเศษพอสมควรครับ เฉลิมฉลองนะครับ ที่เราได้รับเป็นมรดกโลกครับทางยูเนสโกครับ อันนี้แอดมินกำลังลงมาข้างล่างแล้วครับท่านผู้ชม ให้ดูในส่วนของโถงพักคอยนะครับ ของนักท่องเที่ยวครับ ที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิแล้วครับ อากาศที่เชียงใหม่เชียงรายเป็นไงบ้างท่านผู้ชม ถ้าใครอยู่เชียงใหม่เชียงรายคอมเมนต์มาบอกด้วยครับ เพราะว่าผมจะมีนักท่องเที่ยวครับเดินทางไปเชียงใหม่วันพรุ่งนี้ จะได้บอกเขาให้เตรียมตัวเรื่องการแต่งกายเรื่องเสื้อผ้าฮะนี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วจะให้ดูในส่วนของห้องโถงที่พักคอยนะครับ ของผู้โดยสารนี่ครับนี่ครับจะให้ดูในส่วนของนี่ครับ เป็นระบบขนส่งนะครับ ซึ่งนี่ครับเขาจะมีรถบัสครับ แต่ผมว่านะครับเขาน่าจะเพิ่มจำนวนเที่ยวให้มันมากขึ้นนะครับเราจะเห็นการต่อคิวแบบนี้ยาวยาวทุกวันเลยครับ การต่อคิวของรถนะครับ ไปยังพัทยาไปยังเกาะกูดเกาะช้างหัวหินนี่ครับค่อนข้างที่จะนี่ครับต่อคิวยาวตลอดนะครับ นี่ก็รอคิวยาวนี่ครับนี่ฮะอันนี้เป็นกรุ๊ปแรกที่เห็นนะครับ ที่เดินทางมานะครับ เป็นกรุ๊ปจีนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนนี่ฮะน่าจะทานข้าวกันก่อนก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเข้าไปยังเช็คอินโรงแรมเห็นไหมฮะโอ้อันนี้เป็นภาษาจีนกลางน่าจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือไม่ก็ไต้หวันครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สวัสดีทั้งหมด 64 ท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็แอดมินมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปนะครับในทั้งในส่วนของภาพรวมของสนามบินสุวรรณภูมิของเช้าวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 23 ครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำงานต่ออย่าลืมนะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสิ่งไหนคำพูดไหนที่แอดมินพูดไปแล้วไม่ถูกต้องหรือว่า ไม่ ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คงต้องจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีแล้วก็ Merry Christmas นะครับทุกคนสวัสดีครับ